ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อ ทวี เขาเป็นคนที่มีจิตใจตั้งมั่นในการทำบุญอย่างยิ่งยวด เขาเคยได้ยินมาตลอดว่า การทำบุญกับพระสงฆ์คือการได้บุญอันยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งก็เป็นความเชื่อที่เขาปฏิบัติตามมาตลอด ตั้งแต่จำความได้ เขาก็มักจะไปวัดและถวายทานให้พระสงฆ์ในวันสำคัญต่างๆ ตามประเพณี แม้จะมีบางครั้งที่เขาไม่ค่อยมีเวลาหรือยุ่งกับการทำงานมาก แต่เขาก็ยังหาโอกาสไปทำบุญได้เสมอ ทุกครั้งที่ไปทำบุญที่วัด ทวีจะถวายทานให้กับพระสงฆ์อย่างตั้งใจ และมักจะขอพรให้ชีวิตของเขาราบรื่น เจริญรุ่งเรือง แม้กระทั่งเรื่องงานและสุขภาพ ทวีเชื่อว่าการทำบุญกับพระนั้นจะทำให้เขาประสบความสำเร็จ และมีความสุขในชีวิต ทวีอาศัยอยู่กับพ่อแม่ นายบัวและนางมา ในบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ข้างทุ่งนา พ่อแม่ของทวีทำงานหนักทุกวัน ทั้งทำการเกษตรและดูแลบ้าน ชีวิตของพวกท่านไม่ได้สะดวกสบายอย่างที่ทวีเคยเห็นจากเพื่อนๆ แต่พวกท่านก็ไม่เคยบ่นหรือหยุดทำงาน วันหนึ่ง ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ทวีเตรียมตัวที่จะไปทำบุญที่วัดใหญ่ในเมือง เขาเตรียมของถวายพระสงฆ์อย่างดีเยี่ยม และรู้สึกตื่นเต้นที่จะไปทำบุญเพื่อขอพรให้ชีวิตของเขารุ่งเรือง ทวีเดินไปหาพ่อแม่ที่กำลังทำงานอยู่ที่สวนหลังบ้าน แล้วบอกว่า พ่อแม่ครับ วันนี้ผมจะไปทำบุญที่วัดใหญ่ครับ เพื่อขอพรให้ชีวิตผมดีขึ้น และทำทานถวายพระสงฆ์ครับ นายบัวยิ้ม และหันมามองลูกชายด้วยความเมตตา ทวี ลูกทำดีแล้ว แต่ลูกอย่าลืมว่า การทำบุญไม่จำเป็นต้องไปวัดเสมอไป การดูแลพ่อแม่ก็เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกันนะ ทวีได้ยินคำพูดนี้ แล้วก็ยิ้มและตอบกลับไป ครับพ่อ ผมจะทำบุญที่วัด แล้วก็จะดูแลพ่อกับแม่ให้ดีขึ้นครับ หลังจากนั้น ทวีก็เดินทางไปยังวัดใหญ่ที่อยู่ในเมือง พร้อมกับความหวังว่าจะได้รับบุญกุศลอันยิ่งใหญ่จากการทำทานถวายพระสงฆ์ที่วัด เมื่อไปถึงวัด ทวีได้พบกับผู้คนมากมายที่มาร่วมทำบุญและถวายทานให้กับพระสงฆ์ทุกๆวัด ทวีจึงนำของถวายที่เตรียมมาไปถวายพระสงฆ์อย่างเต็มใจ และขอพรให้ชีวิตของเขาเจริญรุ่งเรืองและไร้อุปสรรค หลังจากเสร็จสิ้นการทำบุญ ทวีรู้สึกอิ่มเอิบและเต็มไปด้วยความสุข เขาคิดว่าเขาได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อชีวิตของเขาแล้ว และเดินทางกลับบ้านอย่างมีความสุข เมื่อกลับมาถึงบ้าน ทวีพบว่าพ่อแม่ยังคงทำงานอย่างหนัก นายบัวกำลังใช้เครื่องมือเกษตรทำสวน ส่วนแม่ของเขาก็กำลังทำอาหารให้ทานในครัว ทวีเห็นแล้วรู้สึกได้ว่า ทั้งสองท่านยังคงทำงานหนักเพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ทวีเดินเข้าไปหาพ่อแม่ แล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรนว่า พ่อแม่ ทำไมไม่ดูแลตัวเองบ้าง ทำไมไม่ไปทำบุญกับพระเหมือนคนอื่นบ้าง นายบัวยิ้มและมองลูกด้วยความสงบ ทวี ลูกทำบุญกับพระก็ได้บุญ แต่ยังมีบุญที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการทำบุญกับพ่อแม่ พ่อแม่ที่ให้ชีวิตและเลี้ยงดูลูก การดูแลพ่อแม่ให้ดี ก็เหมือนทำบุญกับพระ นางมาลา แม่ของทวีได้ยินเช่นกัน จึงพูดขึ้น ทวีลูกเอ๋ย การดูแลพ่อแม่คือการทำบุญที่แท้จริง เพราะพ่อแม่คือพระที่ให้ความรักและความเป็นอยู่ที่ดีแก่ลูก การทำดีต่อลูกก็คือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทวีตกใจและเริ่มรู้สึกถึงความหมายในคำพูดของพ่อแม่ หมายความว่าการทำบุญกับพ่อแม่ก็คือการทำบุญกับพระหรอครับพ่อ นายบัวยิ้มและกล่าว ใช่แล้วลูก การดูแลพ่อแม่ทำให้ลูกได้บุญใหญ่ เพราะพ่อแม่คือพระในบ้าน พ่อแม่มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่ลูกไม่อาจคิดได้ถึง ทวีรู้สึกอึ้งและเริ่มคิดตามคำพูดของพ่อแม่ เขานึกถึงสิ่งที่พ่อแม่ทำให้เขามาตลอด ทั้งการทำงานหนักเพื่อให้เขามีการศึกษาที่ดี การดูแลเขาอย่างดีที่สุดตลอดชีวิต ทวีเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการดูแลพ่อแม่ ในวันถัดมา ทวีตัดสินใจที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาช่วยพ่อแม่ทำงานที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยแม่ทำอาหาร หรือพ่อทำสวน ทวีเริ่มรู้สึกว่าการทำบุญที่แท้จริงคือการดูแลพ่อแม่ วันหนึ่ง เมื่อทวีกลับจากทำงาน เขาเห็นพ่อแม่กำลังนั่งอยู่หน้าบ้านอย่างเหนื่อยล้า เขาเดินไปหาพ่อแม่ และพูดว่า พ่อแม่ครับ ผมจะช่วยพ่อกับแม่ทำงานทุกวัน เพื่อพ่อกับแม่จะได้พักบ้าง ผมจะดูแลพ่อกับแม่ และตอบแทนบุญคุณครับ พ่อแม่ยิ้มและบอกว่า ทวี ลูกทำดีแล้ว การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ก็เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลูกได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของการดูแลพ่อแม่แล้ว บุญที่ลูกทำกับพ่อแม่ จะนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืน ทวีรู้สึกมีความสุขที่ได้ทำบุญกับพ่อแม่ เขาเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ทั้งในเรื่องการงานและความสุขภายในใจ เขาไม่เพียงแค่ทำบุญถวายพระสงฆ์ที่วัด แต่เขาก็ได้ทำบุญที่แท้จริงกับพ่อแม่ในบ้านของเขา ทวีเรียนรู้ว่า บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่แค่การทำทานให้พระ แต่คือการทำดีและตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ซึ่งเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต